โอเค กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ตอนแรกวันนี้กะว่าแบบจะรีบหนีออกมาตั้งแต่ตอนแบบยังไม่1 ทุ่ม แต่สุดท้ายก็คือเที่ยวใน World Expo จนคุ้ม จนสุดท้ายก็คือกลับพร้อมชาวบ้านเขาอยู่ดีนะคะ ทีนี้ เสร็จแล้วปุ๊บอะ ในงาน World Expo นะ เราเสียตังค์ให้กับค่า pin เยอะมาก เพราะว่าเดิมเป็นคนสะสม pin นะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันว่า เราได้ pin อะไรมาบ้างนะคะ รวมของเมื่อวานด้วย โอเค มาเริ่มที่อันแรกก่อนนะคะ จริงๆไม่เชิง pin มันเป็นเข็มกลัดแทนแล้วกันเนาะของ pavilion สเปนนะคะ เป็นแบบนี้ เห็นไหม เป็นโลโก้ของ Espana สเปนนี่นะคะ รัก อันที่สอง ของซาอุดิอาระเบีย จะบอกว่าแพงมาก 2 อันเนี้ย 5,200 เยน เบ็ดเสร็จ1,000 กว่าบาท งงมากตอนแรกหยิบไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือสวย และซาอุจริงๆเป็นแบบ เป็นเมืองในใจอีกเมืองหนึ่ง อันนี้แต่อันนี้เป็น magnet นะคะ เพราะว่ามันดูแบบ มันดูดีอะ มันหนา มันหนัก มันให้ อันนี้ต้องให้เขา อีกอันนึง เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนสะสม pin ถ้าเจอ pin ปุ๊บก็ต้องอันนี้ มันคือดอก อะไร <laughs> อาลูล่า ไม่ชัวร์ แต่น่าจะเป็นดอกไม้ประจำชาติของเขา คืองานละเอียดงานสวยนะคะ คือแบบดูพรีเมียมเลยแหละอันเนี้ย แต่ตอนจ่ายตังค์คือ 5,200 เยน งง อ่ะ อันที่3 เดี๋ยวเอาของ pavilion ก่อน อันนี้ของ pavilion จีนค่ะ ชิม ก็ดูเป็นทรง pavilion เนาะ แต่ว่าเสียดายมันไม่ใช่ pin เป็นเข็มกลัด เดี๋ยวต้องไปหาที่ ยึดติดในบอร์ดนะคะ อันถัดไปเป็นของ pavilion ไม่ใช่ของ pavilion เป็นของงาน World Expo เลย ขยับมาหน่อย น้องเต้นกระเดิดไปไกล อ่ะไม่เป็นไร นี่ มาสคอตงานนะครับ น้องอะมิบ้าตัวนี้ น้อง อันนี้เป็นท่าน้องเต้นจริงๆมันมีหลาย action มาก แต่นี่ท่าเต้นน่ารักสุดเลยเอามา เพราะว่าถ้าไม่เลือกเลยเนี่ย ถ้ากวาดมาทั้ง shelf เนี่ย มันจะหลายตังค์เอานะคะ ก็เลยเลือกเอาอันที่น่ารักที่สุดมาเนาะ เพื่อประหยัดงบ แล้วก็มันจะมีอันที่มันเป็น collab กับซาริโอนะคะ เมียวคุเมียวคุ cinnamon roll นี่ เป็น cinnamon roll ใส่อะมีบ้าครอบหัว อันนี้น่ารัก <laughs> โอเค อันนี้ของเมื่อวานได้มาประมาณนี้นะคะ ใน pavilion เพราะว่าหลายๆ pavilion ที่เข้าไปบางทีเขาอะไม่ได้ทำ pin ส่วนมาดูของวันนี้ ของวันนี้ให้ดูอันนี้ก่อนละกัน จริงๆอยากซื้อมาสคอตงาน เป็นแบบตุ๊กตุ่น แต่ปรากฏว่าเจอแบบที่มันเป็นลิงเฉยๆอะอย่างเงี้ย แล้วพอครอบหัว ลูก อันเดิมพอดีเลยคนน่ารัก เอาใหม่เอา แล้วแบบแน่นพอดีเลย ซึ่งแบบถ้าแบบใครแบบรู้สึกว่ายังไม่ได้ชอบตัวสีฟ้าๆหรือหิ้วสีฟ้าแล้วไม่ถูกโฉลก อันนี้ก็น่ารัก <laughs> เห็นหลายคนเอาไปห้อยข้อมือนะคะ แบบเหมือนสวมเป็นข้อมืออะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี นี่ น่ารัก กลายเป็นแบบไม่เหมือนใคร เป็นแบบตุ๊กตาที่ไม่เหมือนใคร เป็นเงล จริงๆแอบอยากได้ที่มันเป็นเซตของซานริโออ่ะ ที่มันเป็นพวกคิตตี้ พวกซินนามอนโรลที่ใส่ ตัวพอนเดอริงตัวเนี้ย แต่ไม่เจอ ไม่รู้ว่าต้องเอายังไง เพราะว่าไม่เคยศึกษาไปก่อนว่าต้องไปซื้อ pavilion ไหนหรือซื้อที่ไหน เพราะว่าไปดูที่ Japan Pavilion แล้วก็ไม่ได้ ไม่ใช่ อ่ะ จบไป ทีนี้มาลื้อดู ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง ใบเสร็จเอาออกไปก่อน เดี๋ยวเอาออกมา อ่ะ อันนี้ช็อกโกแลตนะคะ ได้มาจาก pavilion ของเบลเยียมเนาะ เราก็อยากลองว่าช็อกโกแลตเบลเยียมแท้ 100% เนี่ยมันเป็นยังไง จริงๆเวลาเข้าไปใน pavilion นะคะ ถ้า เวลาสุดท้ายแล้วเขาจะให้แบบเขาจะมีโซนที่มันขาย souvenir เนาะ ซึ่งทุกๆประเทศเป็นเหมือนกันหมดเลย ก็คือเอาของดีของฝากจากประเทศเขามาอยู่ใน souvenir shop นะคะ รวมถึงประเทศเราด้วย แล้วก็มันก็เหมือนเป็นเรื่องปกติเวลาเข้าทุก shop อะค่ะ คือมันเป็น feel แบบสินค้าโอท็อปของแต่ละประเทศอยู่แล้วอะไรเงี้ย อันนี้เดี๋ยวจะต้องลองกินเพราะว่า เอากลับไทยไม่ได้ ละลายแน่นอน อ้าว เพราะ packaging เขาจึ้งนะ เป็น packaging เปิดจังไดนี่ เปิดไงอะ เอา อ๋อ สาวไม่แกะสติกเกอร์ <laughs> เดี๋ยวลองไปหาอะไร ในห้องน้ำแกะเอาละกัน ก็ อันนี้ตาไว้ก่อน เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ก่อน พรุ่งนี้ว่ากัน อ่ะ อันนี้อันนึงแกะชิมไปแล้วเนาะ จริงๆก็มีน่าจะแบบมีทำคลิปบอกไว้ ก็คือเป็นช็อกโกแลตที่แบบ เคลือบเปลือกส้มหรือส้มไม่รู้สักอย่างหนึ่งอร่อยมาก อันนี้ลองกินไปแล้ว ว่าเราก็หยิบมากินล้างปากอีกสักอันหนึ่ง สดชื่นนะคะ ขอค้นกระเป๋าก่อน เพราะว่าวันนี้แวะหลาย pavilion แล้วหลาย pavilion มี พิน อุบไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียว นะครับ นี่ อันนี้ก็ไม่ใช่พิน อันนี้ของลักเซมเบิร์ก เชื่อเปล่าว่าเราเพิ่งรู้ลักเซมเบิร์กไม่ใช่ประเทศ ไม่ใช่เมืองแต่เป็นประเทศ แต่อันนี้ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้เป็น pin ค่ะ เพราะมันเป็นเซต จริงๆเขามี pin นะ แต่ว่า pin มันจะเป็นรูปสัญลักษณ์โดกิโดกิเฉยๆที่เป็นสัญลักษณ์ของการที่เหมือนแบบหัวใจของเขา แต่ว่าถ้ามันเป็นสิ่งนี้เป็นเซตอะน่ารักกว่า เลยแบบเอาแบบนี้มานะคะ แต่นี้ก็เป็นแบบเข็มกลัดนะ อ๋อ อันนี้ pavilion สิงคโปร์ เป็นอันเดียวที่ไปถามว่าเอาถุงไหม ห่อให้เลย ต้องค่อยๆแกะ ของสิงคโปร์ นี่ เห็นไหมคะ เป็นเมอร์ไลออน มะลิ มะลิกับดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์ อันนี้ให้เยอะ ให้เยอะ ให้ใหญ่ น่ารักมาก เวลาไปเที่ยวไหนนะคะ จะเป็นคนชอบสะสม pin แล้วประเทศที่ไปแล้วได้ pin เยอะกลับมาเยอะที่สุด ใช่ไหมคะ ไปแค่2รอบ คือรัสเซีย รัสเซียทุกที่มี pin ขาย และน่ารักมาก อันนี้เก็บไว้ อันถัดไปให้ถุงมาเหมือนกัน ขอดูหน่อยสิ เอ้า โอเค อันนี้เป็นของ เบลเยียม Pavilion นะคะ นี่ จริงๆเขามีตัวมาสคอตด้วยอะแต่ว่าอาจจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่งั้นบอร์ดจะเต็ม แต่มาสคอตเขาแบบเฉยๆเลยรู้สึกว่าอันนี้แบบ Impact กว่ามันดูเป็นฟอร์มของ เบลเยียม Pavilion นะคะ เพราะเอกลักษณ์ของเบลเยียม Pavilion อะมันคือข้างบนมันจะมีแบบโดมๆเป็นแบบบอลลูนสีขาวอยู่ข้างบนก็เลยเอานี้มา ถัดไป เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวต้องหยิบมา อันนี้ค่ะ ไป Pavilion ของ Czech Republic จุดเด่นของเช็กน่าจะเป็นเบียร์เหมือนกันนะ เพราะว่าพอขึ้นเป็นบนดาดฟ้าแล้วมันจะมีแบบว่าร้านขายเบียร์ให้กินข้างบนแบบให้ hop ข้างบนเลยอะค่ะ ถ้าดึกๆหน่อยน่าจะมีบาร์อยู่ข้างบนเนาะ อันนี้ก็เลยเป็นแก้วเบียร์ เบียร์อร่อยนะ อ่ะนะ และอีกอันนึงเขามีมาสคอตอยู่ข้างหน้านี่ เขาทำมาสคอตที่ล้อไปกับตัวมาสคอตของงานแบบมาสคอตหลักของงาน Expo เลย ไอ้นี่น่ารักมาก เขียวๆ ไม่รู้อะไร เหมือนขี้มูก เหมือนเสลด <laughs> ถัดไปอันนี้ Japan Pavilion เป็นโดราเอมอนนะคะ อันนี้ เอ้า น่ารัก อันนี้น่ารักมาก แต่เสียดายไม่ได้เข้า Japan Pavilion อีกแล้วนะคะ เข้ายากเข้าเย็น ขนาดเราเข้าไปแล้วว่าต้องรีบจองคิวผ่านเว็บไซต์ก็ไม่ทัน ก็เต็มก็หมด มันฮิตในหมู่ชาวญี่ปุ่นจริงๆแหละ แต่ก็ pavilion เขาก็น่าภูมิใจจริงๆ ต้องให้เขานะคะ แต่สงสัยอะจริงๆตอนเข้า pavilion ไทยอะค่ะ อยากได้ pin ของไทยเหมือนกันนะ แต่ไม่มีขายเหมือนแค่มีให้พนักงานเอาไป trade กันเหรอ โอ้ยเสียใจอ่ะ มันมีอันนึงเป็นของ Japan Pavilion นะคะ แล้วเป็นเหมือนเป็น pin จุ่มของคิตตี้อ่ะ แล้วจริงๆจุ่มมาแล้วด้วยอ่ะ แล้วมันหายไป จริงๆมีทำคลิปเอาไว้นะคะ เสียดายอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองหาดูทีเผื่อมันแบบหยิบติดมืออะไรไป โอเค วันนี้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใช้ชีวิตปกติแล้วไปเดินซื้อของอะไรอย่างงี้ว่าไปไม่รู้จะได้มากน้อยเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้มีแผนว่าเราจะซื้ออะไรนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ character ฉันเป็นยังไง พี่สาวขี้บ่นปะ?
เอ้ย ไปแล้วกลับมาใหม่ ไม่นอน ไม่นอนสักทีงง ทุกคน เจอแล้ว นี่ ซองจุ่ม Pin คิตตี้ จาก Japan Pavilion มันไม่ได้หายไปมันอยู่นี่ เฮ้อันนี้มันเป็นจุ่มนะคะ มีทั้งหมด 32 แบบ แต่ว่าเราเลือกมาแค่แบบเดียว เสียดายอะลูกนี้น่าจะซื้อมาหลาย ๆ อันนะคะ แต่เดี๋ยวกะว่าจะลองไปหาร้านขาย souvenir ที่มันอยู่ข้างนอก นี่เห็นไหมเห็นไหมคิตตี้คิตตี้แตงโม แต่จริงๆมันมีหลายแบบมากๆเลยอะอยากจุ่มเพิ่มอะไอเรามันชอบเสี่ยงดวงอยู่แล้วเท่านี้อันนี้ไปจริงไปแล้ว bye <laughs>